ต่อมาความฝันข้อที่ห้าข้อที่ห้ากุมโพจะกุมโผกุมโพ,โพไปว่าหมอ้อไปว่าหมอ้อหม้อเขาบอกว่าหายเล่นหาหน่อยสี่บ่อเต็มอย่างเนี้ยองค์พระบาทแจมเจ้าเน่าแทนบัลลังก์ฟังเสียงดนตรีครับกมลมระบำล่ำฟอดพระก็นอนเคลื่อนฝันฟันเห็นประหลาดต่างอย่างนี้ ตอนนี้มีคำว่าสีคารีเขา,ขาขออาไปฟันเห็นหลาดต่างฟันเห็นงวดตัวน้นอยๆงวดตัวน้นอยๆยังไม่พอเป็นเอ๋อเป็นไทยเขาเอามาใส่ฟันเห็นตลาดต่างฟันเห็นงวดบักด่างกางแต่ยงเลยหน่อยเขาห่างใส่ไทยเนี่ยงวดว่บเคยใส่ไทยกระบ,บอกท่านเป็นมั่งก็ผ้าไทยเข็นแลนไปตตำจอใหม่ไทยก็ฮักทงงั้งหงอนตะร้อนเลยกดขี่ทางร่องเลยนนางจงหยอต่อใหม่ทางขา ความฝันหนีจะไปไพ่ายหนาใก่ขอนเคืองสาสนา,าพุทธมนุษย์ให้แดนดินบ่หินตองตามข้องเขาอันว่าฟุ้งค้นเถาสลาการที่ฟ้าปล่อยมีเด็กนมหน่อยเสียค่อยขึ้นนังเมืองหน่อยก็เลยเกิดเลืองเป็นเหตุเทียง,งกันแนวต่างคนต่างกระเทียงกันไปไผไปมั่นบ่ครองกันขันถาอุปมาคือนังเอาห่วนหน่อยเขี่ยมเกียนบ่เคยใส่หน่อยก็ดโดนหักใหม่ทำาถตึงตึงร่้งงวด้วยใหญ่ใหญ่ไม่เอามาใช้งาน ไปเอางวดตัวเล็กๆมามามาใส่ไถใส่เกียนมันก็เลยเต้นแต่การโยโงโกงบางไถหักในที่ชนมันลากไปไว้กับปลดแอกออกมามองดูวิ่งนี้เห็น oh. ันทวันดีเขาบอกว่าคนมีสิ้นมีทํามไม่มีไม่เอารักเอาเปรียดชาวบ้านเป็นคนตั้งอยู่ในสิ้งในทรรดีงามคนไม่ค่อยอยากแะเลือกผู้หลักผู้ใหญ่มีสติปัญญามีเหตุมีผลคุ้นคิดละเอียดล้ออเขาจะไม่เอามา เป็นผู้บริหารประเทศชาติเห็นบอกคนซื่อถือประชา้าเป็นคนโง่เง่าเต่าล้านตีคนช่วดตัวกาลีคนอัปปีจึงเป็นคนดังคนที่ถือทาเป็นผู้ทําต้อยพวกพาละล,ะลอยจะเฟื่องฟูชูศักดิ์ศรีคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ล่นตึง่งก่อนนี่ลิงตวัดถึงใบใบหูนูน่นคันหน้ากบหวานไว้ข้างนอกกบหวานไว้ข้างในขมอ,อย่างนี้แล้วก็เอามาเป็นจ้าเป็นนายเป็นผู้บริหารประเทศชาติรับสมัคร เลือกตัง้งผู้แทนราษฎรก็ดีซอจซอซอก็ดีคนดีสิสมัครไปเธอได้ยากที่สุดไม่ได้เลยส่วนผูที่มีเงินมีทองเอยไม่สนใจความเดือดร้อนผุนหวายความสุขความทุกข์คนเอ่ยไว้กับพรจ้าได้ทุ่มทนเอาเงินไปจ้างมากๆเดี๋ยวก็ชะได้เป็นเสร็จแล้วก็ไม่สามารถบริหารประเทศชาติเข้าไปนั่งก็พยายามที่จะกินบ้านกินเมืองขอรับชั้นกันทุกหญ่เพื่อความ เจริญรุ่งเรืองแห่งตนของตนเองของตระกูลตนเองของพรรคตนเองอะไรต่างๆหลรี้บ้าเมองจะเป็นอย่างไงก็ฉั่งมันเงินพันเงินผ่านทั้งหลายเปื่อยมาเหมือนกับน้ําแข็งส่งมาจากตนก้นสังกัดเป็นเส้นแสนมาถึงปลายทางเหลือไม่ถึงไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนกับขนน้าแข็งมาเปื่อยมาตลอดทางเลยนั่นหละมันเป็นอย่างนั้นความฝันข้อที่ห้าว่าอย่างนี้